สวัสดีเพื่อนๆทั้ง 6,760,967 คนที่ไม่ได้เข้ามาดูด้วยนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอท่อยี่ห้อ Gopro นะครับ อันนี้ตะกร้า350 บาทนะครับ ใน Lazada ขายประมาณ 320 ดูร้านแถวบ้านมาก็ 350 บาท ก็ราคาก็ไม่ต่างกันเยอะก็เลยซื้อได้ครับ พอดีเช็คราคาใน Lazada แล้วก็อันนี้ก็โอเคนะครับ ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะครับ
Baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite the tattoo on your shoulder, pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older.
คือข้างในมันเป็นเลสเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่แบบมันทำลายเป็น Kevlar ออกมานะครับ ก็จะสติกเกอร์ GoPro มาแปะนะครับ พอดีผมซื้อกล้อง GoPro มาแล้วแถมสติกเกอร์นะ ซึ่งผมก็ตอนแรกจะแปะหมวกนะครับ แต่ว่าอยากซื้อหมวกใหม่นะครับ ก็เลยคิดว่าโอเค จะแปะอะไรก็ว่าจะแปะเนี้ยแต่ไม่รู้มันจะลอกหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันร้อนนะครับ ก็นี่ครับสติกเกอร์ GoPro นะ ผมว่าจะแปะเนี่ย แปะประมาณ น่าจะประมาณช่วงนี้ครับ กลางโบนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเหมือนเด็กเรียนโลนะครับ วันนี้ผมก็ให้ดูท่อแบรนด์ Gopro นะครับเพิ่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ราคาประมาณ150 ล้านนะครับ วันนี้ผมซื้อกันร้อน Kevlar มานะครับ เว็บขาย320นะครับพอไปดูตลาดราคานอก350ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะเอาดีนะครับ ดูรถ ดูหรูขึ้นนะครับ ก็โอเคนะครับแล้วสวยดีนะครับ เป็นท่อแบรนด์ GoPro <laughs> จริงๆมันเป็นท่อพาหมกตลาดธรรมดาเนี่ยแหละครับ ก็มาถ่ายนะครับ ส่วนคอเนี่ยผมเคยเอา น้ำยาล้างห้องน้ำครับปิดโปมันก็ขาวขาวนะครับสนิมก็ยังไม่ได้กินเลยนะ มีคนบอกสนิมมันกินนะครับ ผมก็ขัดมันตอนนี้ก็ยังไม่กินนะสุดท้ายมันอยู่ที่การดูแลรักษานะครับ ถ้าเราจะทำความสะอาดมันอะไรเงี้ยมันก็อยู่เรานานๆแต่ถ้าสนิมมันขึ้นแล้วไม่ทำความสะอาดอยู่ปล่อยไว้งั้นนะผมเชื่อว่า มันอยู่ไม่นานหรอกแต่มันก็รั่วนะครับใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะเพราะ เราห้ามความคิดคนไม่ได้นะครับ เป็นท่อพาหมกตลาดทั่วไปนะครับ ราคา 1,100 นะครับ ทั้งเส้นเลยนะ แต่ว่าไม่รวมกับกันร้อนนะครับ เสียงมันจะไม่แผดนะครับ มันจะไม่ดังตักแกกแกกแกกเสียงมันจะดังแบบว่า ตุบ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 อะครับเพราะว่ามันเป็นท่อผ่าหมกนะครับมันไม่ใช่ท่อผ่าเลยอะ แต่ว่ามันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับบอกว่า ขี่ปกติกอคันเร่งอะมันจะไม่ค่อยดังนะครับแต่ว่าเวลาบิดอะไรเงี้ยก็ดังอยู่นะครับ แต่ถ้าขี่เร็วลากรอบสูงๆก็ดังนะครับ คือท่อผ่าหมกมันจะดังช่วงปลายๆนะครับช่วงต้นๆมันก็ดังเป็นลูกๆมากกว่านะครับมันไม่ค่อยลั่นนะครับ มันจะมาลั่นช่วงแบบว่า ใกล้ๆรอบตัดนะครับมันถึงจะดังนะครับ ถามว่าวิ่งไหมมันก็รู้สึกอั้นๆนะครับ เพราะว่าท่อมันท่อผ่าหมกเนี่ยมันไม่ใช่ท่อสูบท่ออะไรนะครับมันเป็นท่อผ่าหมกธรรมดานะครับ ก็ โอเคนะแล้วผม มันก็อย่างน้อยมันก็วิ่งดีกว่าท่อเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปแล้วครับสวัสดีครับ